มีขบวนรถ20รางฟีเดอร์นะครับ เป็นขบวนเปล่าที่กำลังจะ เข้ามาจอดในชานชาลารางที่1นะครับ เพื่อที่จะเตรียมทำขบวน 1125 นะครับ ก็จะวิ่งตรงเข้ามาในจอดที่ชานชาลารางที่1ของสถานีธนบุรีนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหัวรถจักร GEK 40 หัวรถจักร GEK 4014 นะครับ จอดรอสับเปลี่ยนขบวน ช่วงบ่ายอยู่นะครับ ก็จะมีขบวน 254 กับ 257 นะครับ